ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยและให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วันรวมทั้งอาจสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดส่งเอกสารเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาวินิจฉัย สำหรับจุดเริ่มต้นของคดีถือหุ้น ไอ ที วี ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนื่องจากนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้ยื่นร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งในช่วงก่อนการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม ภายหลังการเลือกตั้งจบลงที่ประชุมกกต.มีมติเป็นเอกฉันท์หกเสียงเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนไม่รับคำร้องกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลมีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญในการสมัครรับเลือกตั้งสสจากการถือหุ้น ไอ ที วี สี่หมื่นสองพัน หุ้น โดยเห็นว่าคำร้องที่ได้ยื่นมาของทั้งสามคนคือนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะศรีสุวรรณจรรยาและสนธิยาสวัสดียื่นให้กกต.พิจารณาก่อนการเลือกตั้งเพียงสองวันทั้งที่กฎหมายกำหนดว่ากรณีมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติต้องร้องภายในเจ็ดวันนับแต่ประกาศรายชื่อผู้สมัครตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบเอ็ด ประกอบมาตรา หกสิบ แต่ให้รับไว้เป็นความปรากฏสืบสวนเอาผิดในคดีอาญาเพราะมีข้อมูลเพียงพอที่จะสืบสวนไต่สวนต่อไปว่านายพิธาเป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งและรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งเนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามแต่ได้สมัครรับเลือกตั้งอันเป็นการเข้าข่ายกระทำฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ สาม และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส แต่อีกด้านหนึ่งกกต.ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานกกต.ขึ้นมาคู่ขนานกรณีมีผู้ยื่นเรื่องร้องต่อกกต.ขอให้พิจารณาและส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง คดีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลมีชื่อถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนเข้าลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม และมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก หรือไม่ กระทั่งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงมีมติ สามต่อสอง เห็นว่านายพิธาถือหุ้นในบริษัท ไอ ที วี ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ก่อนจะนำเรื่องเข้าประชุมกกต.
โดยเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ที่ประชุมกกต.มีมติ สี่ต่อหนึ่ง ส่งศาลรัฐธรรมนูญ มีชื่อถือหุ้นบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน เข้าลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม และมาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด วงเล็บ หก หรือไม่ โดยพยานหลักฐานที่แนบไปด้วย วัตถุประสงค์ตามหนังสือรับรอง และบริคณห์สนธิระบุว่า ประกอบกิจการโรงพิมพ์ รับพิมพ์หนังสือ รับบริการและดำเนินกิจการสถานีวิทยุโทรทัศน์ ประกอบกิจการรับจ้างโฆษณาทางโทรทัศน์ ประกอบกิจการผลิต จัดทำ จัดการเกี่ยวกับวิทยุโทรทัศน์ นอกจากนี้มีแบบหนังสือนำส่งงบการเงินของ ไอทีวี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แจ้งว่า ประกอบกิจการสื่อโทรทัศน์ แม้ปัจจุบันไม่ได้ประกอบกิจการ แต่เมื่อยังไม่จดเลิกก็ยังประกอบกิจการได้ ขณะเดียวกัน บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นยังปรากฏชื่อนายพิธาอยู่ แม้จะระบุว่าถือในฐานะผู้จัดการมรดก แต่ไม่มีหมายเหตุว่าถือแทนใคร ก่อนจะมีการโอนหุ้น สี่หมื่นสองพัน หุ้นให้นายภาสินลิ้มเจริญรัตน์น้องชาย ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้น กกต.จึงมีเหตุผลที่ขอให้ความเป็นสสสิ้นสุดลง ตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก และ เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม และให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่